อุทยานพระฤาษีที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโอ่งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ทั้งปฏิบัติธรรมประกอบพิธีกรรมทางความเชื่อของผู้ที่ศรัทธาในองค์พระฤาษีนารอดซึ่งเป็นองค์ประธานของอุทยาน ในแต่ละวันผู้คนที่มีความศรัทธาต่างเดินทางมายังอู่ทองเพื่อขอพรทำให้เสียงประทัดไม่เคยขาดหายไปจากพื้นที่นอกจากนี้ยังมีการประดิษฐานพระฤาษีประจำวันเกิดให้ไหว้ขอพรเสริมสิริมงคลพร้อมกับองค์ท้าวเวสสุวรรณและองค์แม่ใหญ่ที่เบิกเนตรบวงสรวงเป็นเทพประจำอุทยานใครค้าขายต้องการความสำเร็จก็สามารถมาขอพรกันได้ ศรัทธาสายมูครั้งนี้เดินทางกลับมายังอุทยานพระฤาษีอีกครั้งเพื่อร่วมพิธีสำคัญที่อาจารย์พลได้บอกว่าห่างหายการประกอบพิธีนี้ไปนานพอสมควรนั่นคือการประกอบพิธีเผายันต์ส่งดวงชะตา ในวันทำพิธีนั้นแม้การเดินทางไปยังอุทยานจะเป็นช่วงเวลาค่ำเพราะฤกษ์การเผายันคือเที่ยงคืนตรงแต่ผู้คนทุกเพศและหลากวัยต่างพร้อมใจการเดินทางมาร่วมกันทำพิธีสำคัญนี้ การทำพิธีเผายันต์ส่งดวงชะตาเป็นขั้นตอนการทำพิธีที่เข้มขลังเร้นลับโดยมีบารมีขององค์ท้าวเวสสุวรรณเป็นประธานทางความเชื่อเมื่อถึงกำหนดเวลาแจกยันคนหลายร้อยต่างต่อแถวเพื่อรับยันที่อาจารย์พลจะจารมือทีละแผ่นนับพันแผ่นยันเคล็ดลับสำคัญของการเผายันให้มีการเขียนชื่อไม่ว่าบุคคลนั้นจะเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้วกี่ครั้งก็ตามจะต้องเขียนตั้งแต่ชื่อแรกชื่อเกิดจนถึงชื่อที่เปลี่ยนมาใช้ในปัจจุบันทั้งหมดลงในแผ่นยันตรงกึ่งกลางของยันนั้นพร้อมเขียนวันเดือนปีเกิดลงไป และไฮไลท์คือให้มีการเขียนความปรารถนาสิ่งที่ต้องการลงไปพร้อมกันในแผ่นยันจำนวนหนึ่งข้อห้ามขาดและห้ามเกิน และข้อห้ามที่สำคัญยังมีอีกเช่นห้ามเขียนชื่อคนตายอาจารย์พลได้เล่าออกมาในอุทยานว่ามีครั้งหนึ่งเคยมีคนเขียนชื่อคนตายลงในยันเมื่อนำไปเผาเตาเผาเกิดระเบิดขึ้นและไม่สามารถเขียนแทนบุคคลอื่นที่ไม่ได้มาหรือเขียนแทนคนในครอบครัว ยกเว้นพ่อแม่ที่สูงอายุและไม่สามารถเดินทางมาได้เท่านั้น จากนั้นเมื่อเขียนยันเสร็จเรียบร้อยและได้รับสัญญาณให้ถวายเครื่องสักการะลูกศิษย์เศรษฐีลูกพ่อแก่ต่างจุดธูปแดงเก้าดอกกุหลาบแปดดอกพร้อมกับบางคนมีเครื่องสักการะอื่นๆก็จะนำขึ้นจบเหนือหัวถวายแด่องค์ท้าวเวสสุวรรณจนควันธูปคลุ้งขาวไปทั่วพื้นที่ประกอบพิธีจนเวลาเคลื่อนมาถึงฤกษ์ยามมงคลตามกำหนดอาจารย์พลประกาศให้ผู้ร่วมพิธีนำแผ่นยันนั้นเข้าเผาที่เตาน้ำเต้าเพื่อส่งความปรารถนาไปถึงองค์เทวดาผู้เป็นใหญ่ได้อวยพรช่วยเหลือในพรที่ขอไปนั้น อย่างไรก็ดีอาจารย์พลกล่าวว่าถึงอย่างไรแล้วการทำพิธีนั้นจะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอย่างไรหากแต่ผู้ประกอบพิธีไม่ตั้งในคุณความดีไม่ทำชีวิตให้อยู่ในศีลธรรมแล้วเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่อาจช่วยได้ ดังนั้นอย่าหลอกเทวดาทำพิธีดีตัวเองก็ต้องทำดีคิดดีอยู่ในศีลธรรมที่ดีด้วยพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงจะอำนวยพรให้สำเร็จผลตามความปรารถนาของตน